สวัสดีค่ะ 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 พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยจ้า เป็นจังไดแน่เนาะค่ะ ทางใดฝนตกบ่ อากาศยังอึมครึมอยู่เด้ค่ะเนี่ย อากาศอึมครึมฝนย้อยๆ นิดๆ หน่อยๆ จ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้มื้อเฮง พี่น้องแฟนช่อง FC ถามมาหลายหลายๆ ค่ะ คือวันหวยออกเนาะ วันหวยออก เลขคนฝันแม่นๆ 560 เพิ่นฝันหยังย้ำอีกบ่ เลขยังคงเดิมอยู่บ่ ฟังให้จบจ้ะ คนถามมาหลาย มื้อเช้านี่ถามมานาได้พ้อเพิ่นอยู่จ้ะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังนั่นล่ะ ตัวเลขก็ยังคงเดิม สาวบ้านนาจะไม่บ่เว้าความฝันสู่ฟังเด้อ กะถ้าผู้ใดอยากฟังก็ไปเลื่อนดูคลิป แต่คืนสุดท้ายเพิ่นก็บ่ได้ฝันหยัง เพิ่นก็บอกว่าเลขก็ยังคงเดิม ที่เพิ่นปล่อยไปตั้งแต่คลิปแรกต่องวด ที่เพิ่นฝันเห็นนั่น เลขที่แผงลอตเตอรี่ อยู่ในแผงน่ะมี 30 กับ 53 คือมีแค่เลขสองตัวนั่น 30 กับ 53 แต่เพิ่นน่ะหยิบมาสองใบแค่เลข 53 บาดที่นี่แม่เพิ่นน่ะ บอกว่าเลขออกแล้วเด้อ 86 อันนี้เด้อค่ะ เป็นคลิปแรกที่สาวบ้านนาได้ปล่อยไป บาดที่นี่ พี่น้องแฟนช่อง FC มักตัวใด ในที่เพิ่นบอกนี่คือ ที่เพิ่นเห็นอยู่แผงนี่ 30 กับ 53 แต่เพิ่นซื้อมาสองใบคือเลข 53 กับที่แม่เพิ่นบ่ฝันบอกว่าเลขออกแล้วเด้อ 86 เพิ่นก็สิซื้อซ้ำนี่ เพิ่นบอก เพิ่นสิบ่ซื้อหลายโต เพิ่นว่าถ้าออกก็คือออก เพิ่นก็สิซื้อ 30 03 53 35 86 68 แต่เพิ่นก็บอกว่าระวังเด้อ 86 มันอาจจะกระดกเป็น 89 เนาะค่ะ แต่ว่าเลขชอบส่วนตัว คนก็ถามมาหลายว่าเพิ่นมักเลขใดแน่ เลขชอบส่วนตัวเพิ่น เพิ่นมัก 75 กับ 50 แต่ว่าเพิ่นว่า 5005 นี่ มันดังแท้สาวบ้านนาจั่งใดสิซื้อได้ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกว่าให้กันเลข 80 ก็บ่เข้าใจคือกันว่า เป็นหยังเพิ่นคือว่าให้กันเลข 80 สาวบ้านนาก็บ่ได้สอเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยว่าให้กันไว้ ถ้า 50 ซื้อบ่ได้ให้ลองซื้อ 8008 เด้อ คิดว่าเลขติดศูนย์เลขจะมา สาวบ้านนาก็เลยว่าเป็นหยังคือว่าเลขติดศูนย์สิมา เพิ่นว่าเพิ่นมักเลขศูนย์ เพราะว่าศูนย์มันยังเดินดีอยู่ เพิ่นยังมักเลขศูนย์อยู่จ้ะ อันนี้ก็คือเว้าสู่กันฟังเด้อค่ะ สำหรับว่าคืนสุดท้ายเพิ่นฝันหยังบ่ เพิ่นบ่ฝันหยัง แต่ว่าก็คือที่สาวบ้านนาได้เว้าสู่ฟังว่าที่เพิ่นปล่อยเลขออกมาแล้ว เพิ่นก็ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ดสามคืนซ้อน เพิ่นก็เลยตีเป็นเลข 75 นี่ล่ะ ในใจเพิ่นมักเนาะ 75 กับ 05 เพิ่นตีเอาจ้ะ ในความชอบส่วนตัวของเพิ่นก็นี่ล่ะ เลขที่เพิ่นมักก็คือ 75 และ 50 กับเพิ่นว่าถ้า 500 หาซื้อบ่ได้ให้กัน 80 ไว้เด้อค่ะ อันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายวันหวยออก ถามว่าเพิ่นฝันยังบ่เพิ่นก็บ่ฝันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า FC แฟนช่องขอมาหลายสำหรับมื้อสุดท้ายคือคืนเลขออกเพิ่นจะมักฝันแม่นแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฝัน เพิ่นก็แบ่งปันซ้ำนี้เลขก็ยังคงเดิมเพิ่นว่า เลขก็ยังคงเดิมเด้อพี่น้องจ้ากะลองไปหาซื้อเบิ่งตัวใดซื้อได้ก็ได้ ตัวใดซื้อบ่ได้ก็ลองเบิ่งค่ะแล้วแต่จะพิจารณาเนาะเพิ่นก็นำมาแบ่งปันเพิ่นว่าเพิ่นก็แบ่งปัน เพิ่นก็บ่รู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดแล้วแต่ดวงสมพงษ์กันเด้อเพิ่นก็เว้าจังซี่เด้อจ้ะแต่ว่าสาบนาก็เลยว่าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อก็ให้โชคให้หมานบอกเพิ่น เพิ่นก็บอกอยู่จ้าเล่นให้มีสติค่ะคนฝันแม่น560เพิ่นบอกว่าเล่นให้มีสติเด้ออย่าเล่นให้เจ้าของเป็นทุกข์ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายเลขเด้อค่ะเพิ่นซื้อซ้ำนี่ล่ะแล้วก็บ่ได้ซื้อหลาย คือซื้อซ้ำแฮงเพิ่นซื้อได้เนาะค่ะ20 บาท 50 บาท100นี่คือหลายสุดแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าตัวใดที่เขาโครงการคนละครึ่งวัดครึ่งหนึงกรรมการครึ่งหนึงเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่า มันเสียเปรียบก็คือสาบานาค่ะถ้าแม่นว่าเขาโครงการคนละครึ่งนี่จะบ่ต่อยเพราะว่าได้กับบ่ได้แบบสมฐานะว่าจั่งซี้นะจ้ะก็บ่ได้สมที่ตั้งใจไว้สมตั้งใจซื้อจังซี้แหมจ้ะก็ความคิดแล้วแต่ละคนเนาะแต่ว่าผู้ใดมักตัวใดก็ค่อยจัดเด้อค่ะ เอาจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคันฟ้าวไปซื้อจ้ะมันสิซื้อบ่ทันเลขที่เพิ่นฝันเห็นอยู่แผงก็คือ 30 และ 53 เลขที่เพิ่นเอามาซื้อมาสองตัวฉลากกินแบ่งก็คือ 53 ในความฝันเพิ่นเพิ่นดึงเลข 53 มา แต่ว่าแม่เพิ่นน่ะฮ้องบอกว่าเลขออกแล้ว 86ฝันว่าเลขออก 86 หลายคนถามว่าแม่เพิ่นอายุเท่าใดแม่เพิ่นเกิดพร้อมร10เด้อค่ะ อายุ 70 ย่างเข้า 71 ค่ะ 70 71 นี่แหละจ้ะประมาณนี้เด้อค่ะ อายุเพิ่นถามให้แล้ว แล้วการเลขที่เพิ่นมักเป็นเลขชอบส่วนตัว 75 กับ 50 ถ้า 50 ซื้อบ่ได้เพิ่นบอกสองอย่าง ถ้า 50 ซื้อไม่ได้ให้ซื้อ 80 ค่ะ เลขกะมีประมาณนี้ค่ะบ่หลายหางให้คิดเบิ่งพิจารณาเบิ่งซื้อบาท 2 บาทเด้อพี่น้องอย่าซื้อเกินกำลังเจ้าของซื้อว่าได้ลุ้นแน่สิจ้ะกะอยากให้มีบุญให้มีดวง ได้มีโชคมีหมานถือหวยรวยเงินช่วงเข้าพรรษาจะได้มีเงินไปถวายเทียน ไปทำบุญเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกะเจียดเงินเนาะค่ะถวายเทียน ช่วงเข้าพรรษาเนาะค่ะผ้าอาบน้ำฝนถวายปัจจัยเนาะค่ะเนาะสิได้ต่อดวงต่อบุญเจ้าของเนาะค่ะเนาะเอาค่ะคลิปนี้ก็เป็นตัวเลขคนฝันแม่นๆ560 ขอบคุณขอบคุณทางคนฝันแม่นได้นำตัวเลขมาแบ่งปันในช่องสาวบ้านนาเนาะค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะก็เพิ่นมีน้ำใจหลายอยู่จ้าเพิ่น เอาความฝันทุกความฝันบ่ว่าสิฝันหยังเพิ่นจะมาแบ่งปันตลอดจ้ะเอาค่ะคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะมื้อนี้มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยวันที่31กรกฎาคม2566จับยังเป็นเงินเป็นทองเด้อจ้าจับยังเป็น พุ่นละค่ะ เงินล้านเงินแสนรางวัลที่1พุ่นละเนาะค่ะเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปละจ้ะสวัสดีค่ะ พ้อกันไลฟ์สดเด้อจ้า